รองนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องออคิดโรงแรมราชศุภมิตรจังหวัดกาญจนบุรี นายอุกฤษ บุษบง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนนายอดุลย์ บัวจงกล หัวหน้ากลุ่มงานวิชาชีพขนส่ง กล่าวรายงานพร้อมด้วย ผู้แทนจากโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมพิธีมอบ ได้จัดสรรอุปกรณ์จำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า รายดังนี้ หนึ่ง รถนั่งคนพิการแบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า พร้อมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับจำนวน ห้า ราย สอง รถนั่งคนพิการแบบช่วยเหลือตนเองได้ พร้อมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับจำนวน เจ็ด ราย สาม ชุดขาเทียมระดับเหนือเข่าจำนวน สี่ ราย สี่ ชุดขาเทียมระดับเข่าระบบแกนในจำนวน หนึ่ง ราย ห้า ชุดขาเทียมระดับใต้เข่าระบบแกนในจำนวน สอง ราย เนื่องด้วยกรมการขนส่งทางบก โดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนสนับสนุนและส่งเสริมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนน ได้นำรายได้ส่วนหนึ่งจากการประมูลทะเบียนรถเลขสวย มาจัดสรรเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา ทั้งนี้เพื่อฟื้นฟูเยียวยาให้ผู้ที่ประสบภัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถช่วยเหลือตนเองและดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างทัดเทียมกับคนปกติ ด้วยอุปกรณ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานมีความเหมาะสมกับสภาพร่างกาย โดยผ่านการพิจารณาจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้พิการได้รับประโยชน์สูงสุด